กราบขอบคุณเพจจิ้นวายและคุณบราวน์ด้วยนะครับ ที่มาเราได้มาพากย์คลิปนี้ แต่ว่าพากย์ได้ไหมก็คนเดียวอะ เอาละ ตั้งสมาธิ เข้าใจถึงศิลปะเรือนร่าง เสร็จแล้วก็เริ่มวาด เฮ้อ มันขาดอะไรไปนะ <laughs> มันยังไม่ใช่แฮะ มันเขี้ยว <laughs> Perfect เลยละ
ตั้งนาฬิกาปลุกเรียบร้อย พรุ่งนี้มีท่องศัพท์แต่เช้าไม่ได้ไม่ได้ เอาละมาคำถามแรกอะไรเอ่ยขึ้นต้นด้วยคอควายลงท้ายด้วยยอยักษ์มีขนแล้วเป็นอวัยวะ
มาแบบนี้ ใช่ไหมพี่
ไอสัตว์คิวซ้ายจากคิวซ้าย เอามาคำถามต่อมาอะไรเอ่ยขึ้นต้นด้วยหอหีบลงท้ายด้วยสระอีผู้หญิงใช้ฉี่
โอ้โหมาทรงแบบนี้ แน่นอน
ถุยห้องน้ำสตรี เอามาคำถามสุดท้ายแม่ปณีขายหอมแม่ประนอมขาย
น้ำจิ้มแจ่ว
<laughs> อุ๊ยไม่ได้ไม่ได้ดึกแล้วต้องรีบนอน อ๋อ ต้องการอะไร
ก็ไม่มีอะไรมาก
ไล่มันว่านอนต่อดีกว่า อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาว่ากันว่ากินดึกแล้วอ้วนง่าย ได้ยินมาว่าถ้าท้องอิ่มแล้วมันจะหลับง่ายขึ้นอ่ะ ทุย ท้องอิ่มแล้วหลับได้แน่นอน นอนไม่หลับ เธอคนนี้ คือผู้หญิงที่ผมชอบ เธอเป็นตัวแทนชั้นเรียนศิลปะของห้อง ได้ยินว่าถ้าอยากเพิ่มความรู้สึกดีของคนที่ชอบต่อตัวเรา เช่นนั้นแล้วความประทับใจที่แสดงต่อฝ่ายตรงข้ามนั้นสำคัญมาก เราต้องเป็นผู้ชายที่มีสไตล์ และช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการสร้างความประทับใจนั้น
ฮะ
ก็คือเวลาที่ทั้งสองฝ่ายสบตากัน ว่าอย่างเงี้ย
อะไรมากไหมนะ
เก๊กหล่อไว้ก่อน แล้วก็ชายตามอง
ฮะ มองมันทางนี้มีอย่างสู
มันไม่รู้ตัว
ความรักอะไร มาเล่นดิดลูกแก้วกันมาลูกพ่อ มามะ